ระวังเล็บหลุดนะ อ๋อมือตรงนี้ให้แม่ดูดิ ให้แม่ดู ให้เจ๊แตมดูดิ ให้เจ๊แตมดู ดูดิ เออมันจะต้องเจ็บปวดเหมือนโคตรซาดิสอะไอ้กีตาร์ จริงเจ็บแล้วก็ไม่เลิกอะ เจ็บแล้วนี่ถ้ามาอีกหน่อยมันก็จะไม่รู้สึกอะไรละ
ไม่เจ็บจมูกอะ
ไม่ได้
ไม่เจ็บจมูกอะ
มันจุกจุกมันอะไรวะเนี่ย มันจุก ภาษาอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยมันไปดึงสายนี่ออกมาทำไมเนี่ยอุตส่าห์ม้วนไว้
ก็ไม่จะพูด
จะมันจะปราด เพลงอะไร เพลงอะไรกูไม่เข้าใจ จะเล่นได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย เดท บอกตัวเองหยุดได้แล้วมึงก็หยุดได้แล้ว ไม่ได้เลย อันนี้ก็ยกพอถึงคำว่า
เอ้า
พอถึงคำว่าจะหวังนี่ก็ต้องยกนิ้วมาอยู่ตรงนี้แล้ว
จะหวังอะไร
อะไร ให้มากมาย A minor
ก็นี่ไง
A minor อันนี้ E minor ต่อไปเป็น A minor จำได้ปะ
ใช่
กลับไปดู A minor แบบนี้1 2 3นี่ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ A minor 1 2 3ตามเงาให้แทบตาย เขาก็คงกลับไปดูดี ดีคือกดนี้ หนึ่งก็คือนิ้วชี้ นิ้วชี้สองก็คือ นิ้วกลาง สามคือนิ้วนาง
เดี๋ยว
งงไหม
อ๋อนี่ไง
เออนั่นแหละ นั่นแหละคอร์ดดี
นิ้วนี้ยังเจ็บไม่หายเลย
เออไปละ เขาก็คงแป้งเลยอ่ะ มันแป้งแป้งแปลว่าบอด แป้ง ทีนี้ก็ต้องเริ่มกดสี่คอร์ดแล้วก็ดีดครั้งหนึ่งให้ไม่บอดก่อน แล้วค่อยมารวมกัน D E minor A minor D ทั้งเพลงมีสี่คอร์ด ต้องดีดหมดทุกเส้นแต่เบาๆ เบาจัดไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยินเลยว่ามันบอดหรือไม่บอด เบาเกิน
เดี๋ยว อย่า
อะไรวะนะ โอ้ยดีดเบาๆคือดีดเบาๆจริง ดีดแบบ
เอาโทรศัพท์มาให้หน่อย